ต้มชาบูสไตล์ชาวแก๊งอะไรเอ่ยใส่ในหม้อบ้าง
น้ำไง
น้ำไง <laughs> พร้อมยัง
น้ำไง
พอแล้ว
เอาแล้วเอาอันแรกนะ
อืม
อันแรกนะอะไรเอ่ยใส่ในหม้อบ้างอันแรก
น้ำไง
น้ำมาใส่ไปแล้ว ไอ้ที่แบบเราปลูกอะปลูกขึ้นมา แล้วมันก็โต โตแล้วเราก็ไปตัด อะไร
คือ
<laughs> เนี่ยที่แบบแปลงอะไร
แปลงผัก
ถูกต้อง
ไอ้เด็ก
อันแรกใส่ผัก
แปลงผัก
แปลงผัก ใส่ผักไป
ว้าว
จะไปบ้านน่ะ
ฮะ นี่เราใส่แบบ
จะไปบ้าน
ความกินใส่
เด็ด
เอ๊ะ
ป่า
ไม่ใช่
ป่าเอาเจ้าพวกไฟ ไป
อันที่สอง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เนี่ยเรากินอะไรเรากินอะไร
หนูรถไฟ
กินอะไรเรากินอะไร
แครอท
ยกแก้วนะยกแก้วมากินอะไรกินแครอท
น้ำไง
น้ำ ตรงข้ามกับสีขาว น้ำอะไรตรงข้ามกับสีขาว
น้ำเปล่า น้ำเปล่ากับน้ำเย็น
ข้ามกับสีขาวน้ำอะไรที่ใส่ชาบูตรงข้ามกับสีขาวอ่ะ
น้ำใน
เออ
เฮ้
เออ
คือ อันเนี้ยนาวีผิวสีอะไร
ผี ไหว
ฮะ
ไหว
ไหวเลยเหรอ
ใช่
นาวีเนี่ยนะ เอาทีนี้อะไรเดี๋ยวนึกก่อน อีกาสีอะไร
สีดำ
รวมกันน้ำอะไร
น้ำ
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 น้ำอะไร
น้ำ
อีกาสีอะไร
น้ำเปล่า
สีเปล่า ว้าว
เอาดิอีกาสีอะไร
สีดำ สีดำ
สีดำและน้ำบวกกับอีกาสี
ดำ
เป็นน้ำ
สีดำ
อะไรน้ำสีดำใกล้แล้วอีกนิดนึง น้ำอะไรใส่ชาบู
น้ำเปล่า
ตัดสีออกเป็นน้ำอะไร
เป็นน้ำสีเขียว
น้ำมาถูกแล้วแต่ตัดสีออกเป็น
น้ำ
น้ำ ดูหน้าพ่อ น้ำ
น้ำกับ
น้ำ
น้ำดำ
น้ำดำนี่ไง น้ำดำใส่ชาบูเราใส่ลงไปก่อน เอาลืมเอามีดมาอีก <laughs> ปากนะ
ป่ามันแตกนะ แต่ป่าแตกนะ
เราใส่น้ำดำแล้วใส่น้ำดำลงไป
แต่ป่าแตกน้ำดำหมดนะ
โอ้ยพอพอพอเดี๋ยวเค็ม
จะเค็ม
หมดแล้ว
อันที่สามนะ
คือ
แล้วเราก็ต้องใส่ เนี่ย
คือ
เนี่ยใส่อะไรเนี่ย
หมี
ที่มันอยู่ในทุ่งอ่ะแล้วก็มอ
วัว
วัวอะไรวัวถูกแล้วแต่มันต้องมีคำอันหน้าที่เรามาสไลด์
คือ
เอาใจได้ปูไหน
แล้วอ่ะ เนื้อว่ะ
เนื้อ
เออเนื้อวัว
เนื้อวัว
เออใช่นี่เนื้อวัว แล้วใส่เนื้อวัวเดี๋ยวเรารอใส่เนื้อวัวเอาเมื่อกี้ตอบเกือบถูกละ
อันนั้นไป
เมื่อกี้เนี่ย
ดีไปแล้วแบบ
โอ๊ต
กิน ไม่ไป
ตัวอะไร
หมู
หมูถูกต้อง
น้ำไม่ไป
ใส่หมูนี่หมูอีกอันนึงหมู แล้วก็
ป่า อันนั้นไม่ไป ป่าไปแล้ว
คนญี่ปุ่น
เด็ก
เป็นเส้นๆเฮ้ย
น้ำไม่ไป ป่าไปแล้ว
เล่นอะไร
เส้นอะไรเส้นอะไร เส้นอะไรนะ เอ้า เส้นอะไรนะขออีกรอบ
เล่นหนูต้อง
โอ้โห แจ็คพอต ได้อยู่ดีได้เฉย
แน่
เส้นอูด้งถูกต้อง ต่อ
เด็กสาวเล่นให้ดูต้องเอาเถอะ
อู้ดูครับ
เอาเถอะ
ต่อ
เอาเถอะ เอาเถอะ
ไก่ออกอะไร
ไข่ออกไข่
ถูกต้อง
เย้
เอว
อ่ะ
น้ำปู
ต่อ
จุ้ม
นี่ อันเนี้ย น้องผาชอบกินอะไรอยู่ในน้ำเหมือนกันตัว
มาไหน
เวลาสุกแล้วมันจะส้มส้ม ส้มส้มส้มตัวงองอ งงอส้มส้มมีหางด้วย ต้องแกะหางด้วยเวลากินอ่ะ ที่มันจะกระโดดกระโดด
แกงูไง
ฮะ ตัวอะไรนะ
แกงู
ไม่ใช่อันนี้พ่ออธิบายผิดเอง ตัวกระโดดคือแคนการูเลย ไอ้นี่ไงอยู่ในน้ำอ่ะ จะใบ้ยังไงเดี๋ยวนะอยู่ในน้ำแกะอะไรแกะอะไร
แกะ
แกะแกะเนี่ยแกะอะไร เวลากินเราต้องแกะ แกะข้าวไก่
ใช่
แกะโหมันใบ้ยากอ่ะจะใบ้ไงฮะ อ่า กอไก่ กอไก่ที่แบบว่า อ๋อนี่ไงนึกออกแล้ว ที่พ่อชอบเอามาใส่ส้มตำอ่ะตัวแดงๆอ่ะ แดงๆอ่ะแดงๆเป็นฝอยๆอ่ะ ฝอยๆอ่ะที่มันเค็มๆอ่ะ
เป็น
ฝอยๆเค็มๆใส่ในส้มตำอ่ะ สีแดงๆอ่ะที่ดินชอบกินอ่ะมาเป็นถุงๆอ่ะ
กุ้งกุ้งไง
เออถูกต้อง โอ้โหจะได้ <laughs> กุ้งนี่กุ้งรอไฟพอ อ่ะอันเนี้ยเมื่อกี้จริงๆไม่ได้ถามอันเนี้ยแต่ว่ามีหลุดมาแล้วเนี่ย
ปลา
โอ้ยถูกต้องโหง่ายจังอันเนี้ย ง่ายมากเลย แต่ป้า แต่ดาวใส่
คือ
ตอบให้ถูกนะ นี่เลยนะเนี่ยตัวแบบเนี้ย
อัลเบิร์ต
อะไรนะ
อัลเบิร์ต
โอ้โหสุดยอดเยี่ยมมาก อ่ะเกือบใกล้แล้วเอาทุกคนละ เคี้ยวอะไรเคี้ยว
อัลเบิร์ต
เคี้ยวเอาทุกคน <laughs> ถือว่าถูกแล้วกันอันนี้ดูยากไปหน่อยแล้วก็นี่ หมึกกรอบ มาเรียนอันสุดท้าย อยู่ในทะเล อยู่ในทะเล เขียวเขียว
สาลาย
ถูกต้องโอ้โหบทจะง่ายมันง่ายขนาดนี้เลยล่ะเนี่ย สาลายไงเดี๋ยวเราใส่สาหร่ายด้วย สาหร่ายวากาเมะแห้งสาหร่ายทะเลอบแห้งตึงตึงโป๊ะ
ตึงตึงโป๊ะ
ใส่สาหร่ายด้วย
แล้วมันก็ลอกลอกลอกออกมา
โอ้ ลอกออกมา
เดี๋ยวมือเปะนะ เดี๋ยวมือเปะนะ
แบบนี้แนะนำเลย
เดี๋ยวมือเปะ
มา ต้มยัง
ต้มแล้ว
พร้อมลุยต้มเลย
ต้มเลย
ตุ้มตาแล้วนะดูดิเป็นตุ้มขาวแล้วนะ
กุ้ง ชาบูน้ำดำ
ดูดิเป็นตุ้มตาแล้วนะ
เนี่ยมีแต่สาหร่าย นี่สาหร่ายเอาสาหร่ายวางก่อน เอา
หายไปไหนอ่ะ
เส้นหายไปไหนวะเดี๋ยวนะนี่ไงโหเส้นอุด้งเรา โอ้ย
ตา
เฮ้ย เดี๋ยวพักก่อน เฮ้ยโอ้ย อ่ะเอาเส้นก่อนร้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 อน ร้อนอย่าเพิ่งร้อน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 
เอาไปเป่า
นี่เอานี่เอาใส่หมู เออร้อนร้อนร้อน เอาเป่าเป่าโหกลิ่นมันเย้ายวน
ใช้ไรเป่า
เอา โอ้กินยั่วลูกของลูกร้อนอยู่ซบ
ว่าเราขอหน่อย
<laughs> ขอกินก่อน สุดยอด มาเป่าให้ หน้ามืดเนี่ย เราต้องมาหาพัดลมเพราะหน้ามืดมาหาพัดลมก่อน นี่อาหารเด็กน้อย เดี๋ยวไปเป่าก่อนพร้อมยังไปเป่าก่อนรอแป๊บครู่ เดี๋ยวไปเป่าให้ก่อนอาหารเด็กน้อย